อ๋อ นี่ครับสวัสดีครับนี่ก็เป็น เพิ่นมาจากเมืองไทยนะครับมา จะกลับบ้านเป็นบ่ครับ บ้านอยู่ไสครับนี่
นี่แหละพัทยาจ้ะ
เคาะ นี่ครับเขามาแต่ประเทศไทยนะครับนี่ จะมาเที่ยว จะเมื่อบ้าน
ลำบากนะไปทำงานเมืองไทยอ่ะ
เอาเล่าความรู้สึกหน่อยครับเล่าความรู้สึกเป็นยังไง
ความรู้สึกมันก็ท้อเหนื่อยเหนื่อยมากแต่ต้องทนเพราะเราจนไปทำงานบ้านเขา
เหนื่อยมาก
ต้องใช้อะไรต้องทำทุกอย่าง
ไปอยู่มากี่ปีครับเนี่ย
ไปโอ้ยหลายปีอะไป3 ปี
โอ้ 3 ปี
3 ปีถึงจะได้กลับบ้าน
บ่ครับแต่ก่อนโควิดนี่เนาะ
ก่อนโควิดแต่ช่วงโควิดมันขาดแล้วก็ไปต่อบัตรไม่ได้ กลับมาก็โดนปรับอีก
อ๋อ
บัตรมันขาดช่วงโควิดเราไปต่อไม่ได้ใช่ป่ะเพราะมาตำรวจไทยแล้วก็ไถเอาเงินทีละพันสองพันอย่างนี้
อืม บ่ครับ
ช่วงมันขาดแต่ที่ไป
ไม่เป็นไรพูดเลย
แต่ไปนู่นน่ะไปนานแล้วไปเป็นกู้ภัยพักแหละ
พูดเลยพูดเลย อ๋อไปอยู่ตรงไหนครับนี่
อยู่จังหวัดจันทบุรี
จันทบุรี ทำงานเกี่ยวกับอะไรบอกได้ไหม ทำงานเกี่ยวกับอะไรครับไปอยู่นั้น
เขาจ้างรายวัน
ทำอะไร
วันแค่300เอง
300ก็300ก็เป็นค่าแรงขั้นต่ำครับ
อะไรขั้นต่ำไม่พอกินหรอก
คนไทยก็ได้เท่ากันนั่นแหละ <laughs> ค่าแรงขั้นต่ำนั่นแหละ
ขั้นต่ำแต่ทีนี้ก็ว่าละของอะค่าแรงมันแพงค่าแรงถูก
ค่าแรง
แต่ค่าใช้จ่ายมันแพง
อ๋อ
นู่นน่ะ
เราจะกลับมาอยู่ลาวเลยป่ะครับมันไม่กลับไปแล้วบ่
กลับมาทำบัตรสักพักมาพักผ่อน
อ๋อ
ประมาณเดือนนึงก็ต้องไปแล้วอยู่บ้าน
ก็ กลับไปเหมือนเดิมเนาะ
ก็บ่มีงานเฮ็ดแล้ว
อ๋อ ไม่เข้ากรุงเทพเหรอครับ
ว่าจะเข้ากรุงเทพไปบัดนี้บ่ไปแล้วจันทร์น่ะ
อ๋อ
อยู่แล้วไปเฮ็ดงานสวนมันเมื่อยแล้วบ่ไปแล้ว
อ๋อไปทำสวนมาครับ
เขาไปหา
สวนทุเรียนทุเรียนมาครับ สวนทุเรียนเนาะ เนี่ยครับ ที่เขามาจาก
บอกมันแต่ถามว่าได้ตังค์ไหมมันก็ได้
ไทย อืม
แต่เราต้องค่าใช้จ่าย หลายอย่าง
อืม บ้านอยู่ไกลไหมครับ
บ่ไกลปานใดขี่รถเมื่อนำเพิ่นนี่ก็ประมาณ
ประมาณจักกิโล
30 โลก็ฮอดแล้ว
อ๋อ โอ้บัดนี้ครับ3-4 ปีมันเข้ามาเขาลืมเบิดแล้วบ่
จำได้อยู่จำทางได้อยู่
จำเงินได้บ่เนาะบัดนี้
จำได้อยู่จ้ะ
เราจะไปลง YouTube นะครับ
จ้า
เข้าไปดูตัวเองนะ มิกฮอตตอกคือช่องมิกฮอตตอก มิก MIX ฮอตตอก
แต่ว่าคนไทยบางคนเขาก็ดีนะ ใจดีก็เป็น
นั่นก็บางคนก็ใช่ครับก็มีทุก
บางคนก็โหดบางคนก็ดีนะ
เหรอเล่าประสบการณ์ความโหดให้ฟังหน่อยครับโหดยังไง
คนก็โหดบางคนก็ดีมันก็เหมือนคนลาวเหมือนกันแหละคนลาวบางคนก็ดีบางคนก็ร้าย
อ่ะ อ่ะลองลอง เล่า เล่าประสบการณ์ที่โหดๆให้ฟังหน่อยครับ ประสบการณ์ที่ไปเจอโหดๆเจอยังไงครับที่ว่าโหดๆเนี่ย
โหดอย่างเช่นเราไปทำงานเขาก็ไม่อยากจ่ายตังค์เรา
อ๋อ
โหด
นายจ้างใช่ไหมครับ
นายจ้าง
อ๋อ
คนลาวก็รุนหลายคนแล้ว
บอกครับผมอ๋อ
ที่คนที่โหดเขาไม่อยากจ่ายตังค์
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าเราจะย้ายงานใช่ปะเราไปบอกเขาว่าเราจะย้ายไปอยู่ที่อื่นเขาไม่ยอมคิดตังค์ให้ไง
เขาไม่อยากให้ไปใช่ไหมครับ
อยากให้ไปไปก็ไปสิคิดตังค์ให้อย่างนี้โหด
อืม อ๋อ แต่
ดีก็ดี
อ๋อครับ
คนไม่ดีก็ลำบากกันไปที่นู่นน่ะไม่ใช่บ้านเรา
นะครับผม อ๋อ แล้วเวลามามันมาได้ตังค์มาครบไหมครับ
คะ
แล้วมานี่ได้มาหมดไหมตังค์ทำงาน
พี่ไป3 ปีพี่ได้มา100,000แต่พี่ไม่ได้เก็บตังค์ไว้กับตัว
อ๋อ
ฝากโอนเข้าบัญชีให้แม่
อ๋อ
โอนเข้าบัญชี
ไม่นึกว่าได้ตังค์จากนายจ้างกันนะได้มาหมดไหม
แต่คือแต่คนนี้เจ๊ได้มาหมดแต่สำหรับคนอื่นเนี่ยเจ๊ไม่ได้ เขาไม่ให้บางคนเขาก็ไม่ให้บางทีก็ค้างเรา2-3
อ๋อ อ๋อ
พันอย่างนี้เราก็ไม่ได้ถ้าเราย้ายไปที่อื่นเราก็ทิ้งไปไม่ได้
อ๋อ
แต่นี่อยู่กับเขาเราก็ได้หมด
อ๋อ
เพราะเราเอาทุกเดือนไง
ครับ อ๋อครับผม
เดือนนึงเจ๊ได้ก็ ประมาณ300ตกเดือนนึงก็9,000เหลือค่ากินค่าอยู่ก็ประมาณ 5,000 6,000นี่ก็ถือว่าประหยัดแล้วนะ
อ๋อ
ประหยัดแล้ว5,000 6,000ถ้าทำรายวัน แต่บางที่เขาก็จ้างแพงค่าแรงบางที่ก็300-400 มันก็เป็นแต่สวนบางสวนเขาก็บางสวนก็เค็มบางสวนเขาจ้างถูก
อืม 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 ไปหลายคนไปหลายคนบ่ครับ ไปเจ้าคน
ตัดหญ้าพ่นยาลำบาก
ไปเจ้าคนครับ
มีคนลาวไปกันเยอะ
อืม
ส่วนมากเขาจะอยู่สวนส่วนมากจะอยู่ที่โรงงานที่กรุงเทพ
อ๋อ
จ้ะ
นี่นะครับเป็นพี่เขามาจากประเทศไทยเล่าความรู้สึกที่มาอยู่ประเทศไทยให้ฟังนะครับ
ลำบากไม่ใช่บ้านเราถ้าเกิดว่าเราตกงาน ถ้าเราตกงานนี่ลำบากเลย
อืม
ที่โน่นไม่เหมือนบ้านเราหรอกแต่ก็ไปเพราะว่ามันไม่มีงานทำบ้านเรามันจนไงเพราะตังเขาเรา 1,000มาแลกที่บ้านเราก็ได้ตั้งเยอะ
อืม
ตังเขาอะตัง
อืม
มาแลกเอาตังเรามันได้เยอะ
อืมนี่ความรู้สึกจากคนที่มาทำงานที่ประเทศไทย
ถ้าเรา ได้มา100,000ก็ดีใจแล้วนะ ไปแล้วตังไทย100,000มาแลกตังลาวแล้วก็ได้ตั้ง เกือบ30 ล้านแล้ว
อ๋อแสนหนึ่งเนาะ
เพราะว่าเงิ
30 ล้าน
นลาวเรามันอ่อนค่าไงเงินบาทมัน แข็ง ได้
แสนหนึ่งไม่ใช่ได้50 ล้านหนึ่งหรอครับ40 กว่าล้านหนึ่ง
100,000มันได้เท่าไหร่นะ ได้ ล่า
ที่ ก็จะเขาก็พอผมไปแลกเงิน 1,000
เจ๊ตอนนั้นเจ๊กลับมาเจ๊ไล่มา50,000เจ๊ฝากธนาคารตรงนี้เจ๊ก็มาดูฝาก3
อืม อืม
ปีแล้วยังไม่ได้ไปเลยยังไม่ได้ดูเลย
เออก็อยู่นั่นแหละครับอืม
กลับมาธนาคารที่ว่า ธนาคารใหญ่ๆตรงนี้นะอะไรนะส่งเสริม ธนาคารเลย เออส่งเสริมไหมเนี่ย ส่งเสริมฝากไว้3 ปีเลยก็กลับมาดูตังค์ก็จะทำบ้าน
โอ้ครับผม
ได้ตังค์มาจะทำบ้านก็ดีใจนะมีเงินก้อนทำบ้านดีใจ
ไปคนเดียวป่ะครับนี่ในครอบครัวเป็นไงหมด
ไปคนเดียวมีครอบครัวแต่ทิ้งกันไปแล้ว
อ๋อ ง่ายง่ายก็คือโสดเนาะ
โสด
อืม
แล้วลูกก็อยู่กับแม่ที่บ้านส่งตังค์มาให้ทุกเดือน
อ๋อ
คนเดียว ความรู้สึกก็ดีใจเรามีตังค์แล้วเราไปทำงานเราไล่มาอย่างนี้เราก็ดีใจ
อ๋อ ครับผม
มีตังค์มาทำบ้านทำอะไรอย่างนี้
อืม
จะไล่มันก็เออลำบากมากไม่ใช่ว่าจะไล่มาง่ายๆค่ะ
อืม ไม่จีบบ่าวไทยไปอยู่ไทย
เจ๊มีแต่ชอบ
นี่ครับร้านกาแฟ มา2 วันกินที่นี่2 วันเลยครับ นี่ เจ๊ก็ใจดีครับ ใจดีมากเลยเจ๊ เออ
เคยไปเที่ยวไหมนี่เคยไปเที่ยวที่คอนพะเพ็งหรือเปล่า
ยังไม่ไปไหนเลยครับ
ทำไมไม่ไปแถวคอนพะเพ็งมีน้ำตกนะ
แต่มามันเวลามันน้อยครับวันนี้มาเวลามันน้อย
สนุกนะนี่เหมารถ
มันไม่ต้องมากับเพื่อนครับมาคนเดียวมันก็ไม่สนุกดีไปเที่ยวเออ
เจ๊ก็ไป
เออครับผมวันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยวนะตั้งใจมาหาเพื่อนแล้วก็ไปหาเพื่อนมาแล้ว
ไปเที่ยว
ไปหาเพื่อนมาเพื่อนอยู่นาขาม
มานี่แต่ก็ยก
ครับผมเดี๋ยวจะชวนเพื่อนมา
นี่จะกลับมาอีกประมาณ4 อาทิตย์ก็กลับไปทำงานแล้ว
บ่ครับกลับไทยบ่ครับ
ทำบัตรไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ที่บ้านก็จะมีงานทำจะกินอะไร
อ๋อ
หางานทำ
นี่ครับ
เจ๊คงไม่กลับไปไทย
ถือว่ามาลาวครั้งแรกก็ประสบการณ์ที่ ดีมากครับ เป็นคนลาวก็อัธยาศัยดีนิสัยดี ก็เมื่อวาน มาแบบ มาแล้วไม่รู้ว่าคิวรถอยู่ตรงไหนนะพี่มอไซค์เขาก็มาส่งฟรีเลยให้ตังค์เขาก็ไม่เอา บอกกับพี่เป็นคนต่างถิ่นมาส่งฟรีเลย
คนดีเกิดคนไทยก็ไปเจอคนดีก็ดีนะเจอคนร้ายก็ร้าย
เออ ก็คงเหมือนกันแล้วเนาะ
ดีก็ดีก็เหมือนกันทุกคนเลย
ใช่เหมือนทุกประเทศเนาะ โอ้ดีใจครับที่ได้รู้จัก เจ๊เพิ่นมาจากประเทศไทยเพิ่นมาแชร์ความรู้สึก ที่ไปอยู่เมืองไทยกลับมา ว่าคนไทยเป็นยังไง ก็อยากรู้สึกกันว่าคนต่างประเทศไม่มองคนไทยมองว่ายังไงสินะ มองว่าเป็นคนดีบ่หรือบ่ดีหรือไงสินะ
คนที่เขาดีก็ดีมากนะช่วยเหลือทุกอย่างเจอคนที่โหดก็โหด
เออ เออเออ เออ
แต่ก็ทำงานที่เขาจะไม่ จ่ายตังค์เลยแหละ
อ๋อ
คนดีก็ดีแต่เราก็พูดเป็นความเป็นจริงกับบางคน
ไปอยู่เป็นปี2 ปีนู่นขนาดผม
3 ปีแล้วนะไป3 ปีแล้ว
ขนาด ขนาดมาเมืองลาว2 มื้อยังคิดฮอดบ้านเลย <laughs> 3 ปีก็ตายพอดีเลย
กลับ 3 ปีแล้วอยากกลับคิดถึงบ้านมาก
อ๋อ
แล้วก็ลูกสาวก็ป่วยแม่ก็ส่งให้กลับ
อ๋อครับผม
ดีใจที่ได้กลับบ้าน
อืม บ้านอยู่บนมันเป็นทำนาทำไร่อะไรอย่างงี้บ่ครับเหมือนกันบ่ อ๋อ ทำนาทำสวนอะไรเหมือนกันเลยบ่
ทำนาปลูกข้าวทำสวน
มีป่าไหมที่บ้าน
มีป่า
มีป่ามีแบบเขามีคนไปล่าสัตว์อะไรไหม
มีปลามีหลายอย่างอ่ะ
มันมีป่าไหมป่าเขาอะไรอย่างงี้นะ
ใช่
มีคนไปล่าสัตว์อะไรบ่
ส่วนมาก
พวก
ที่บ้าน
สัตว์กระรอกอะไรอย่างงี้นะ
ไม่มีล่าคนลาวเขาทำไปขาย
มีไหม มีไหมครับมีไหมครับโอ้อยากไป
เป็นพวกนายพราน
อยากไปเที่ยวบ้าน ไปได้ไหมนี่
ไม่ได้เหมารถเข้าไปเที่ยวได้เลยเข้าไปข้างในอ่ะ
เหรอ อ๋อ
มีวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะข้างในน่ะ
เหรอครับไม่อยากไปเที่ยวแล้วอยากไปรู้จักว่าแบบพรานป่าเขาไปล่าป่าล่าสัตว์อะไรอย่างงี้อยากไปกับเขาอะนะ มีคนรู้จักไหมรู้จักพรานไหมพรานที่เขารักเคยล่าเคยอะไรอย่างงี้นะ
มีที่บ้านมีเยอะ
รู้จักเขาไหม ถ้าว่าถ้าไปนี่ให้ติดต่อให้ได้ไหม
ได้ติดต่อให้แต่ต้องกลับไปถึงบ้านก่อนนะ
เพราะ หมายถึงนั่นแหละไปแล้วว่าว่ามีคนไทยเขาอยากไปแบบไปดูล่าสัตว์ไปดูยิงกระรอกอะไรอย่างงี้นะเขาขอไปด้วยได้ไหมอย่างงี้นะ
ส่วนมากไปที่คอนพะเพ็งอ่ะจะเยอะพวกนายพรานอ่ะ
บ้านอยู่พรพระเพ็งหนุ่มบ่
ไม่ใช่แต่ไม่ได้อยู่คอนพะเพ็งแต่เป็นคนลาวเคยไปไง
อ๋อ ครับโอเคครับขอบคุณนะครับพี่สาวที่ให้ข้อมูล เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ